สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม
เออ
มาเด้อมื้อนี้มากินตำถั่ว
แต่มีคลิปอันหนึ่ง
กับแตงไทย
อันนั้นคลิปหยังน้อ
พี่น้องเบิ่งแตงไทย
เขาถ่ายอันแฟนผมแหละถ่ายลงอยู่ในช่องสีฟ้า
พ่อกับแม่ปลูกอยู่นาอุ๊ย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 ขอลดเสียงก่อนแป๊บนึงนะคะ
เฮ็ดอันนี้กินได้บ่เด้แล้วอะเฮ็ดหยังน้อ
ขอลดเสียงเพื่อนก่อนเด้อนะคะ พอดีชมเพื่อนอยู่ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะ มื้อนี้กินกินแห้งพี่น้อง หลอดจำประเดกตอนน้ำถั่วน้ำแห้งกับปิ้งไก่แตงไทยข้างล่างนี่เป็นหยังพี่น้องผักมะรุมอู้นมะรุมมาตุ่มผักมะรุมมาตุ่มมื้อแลงสิสิแกงใส่แกงใส่อ่ำบ่แม่นมื้อแลงดอกอาจสิเป็นมื้ออื่นพู้นล่ะหรือจั่งใดล่ะบ่รู้พี่น้อง <laughs> คันคิดพ้อพู้นล่ะไปหาปลากระป๋องมาแกงใส่คันบ่แม่นมื้อแลงก็มื้ออื่นมื้อฮื้อไปพู้นล่ะเนาะพี่น้องมันหลายอยู่เต็มต้นอยู่มันแก่อยู่แต่ว่าเวลาเราหักออกมันก็บ่ค่อยแก่เดะโอ้ยเนาะประตูเรือนข้อยก็ได้เนาะอืมปิดกำโลดพี่น้องเอามาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันประตูเรือนปิดตับๆอยู่ขอเวลาลงคลิปหน่อยเด้อพี่น้องกินข้าวไปจ้ำไปอืมข้าวหอมกับอินดี้หน่อยพากันอยากกินแตงมาหั่นยายปาดให้แล้วกินผู้ละหลายเติบอยู่แยกย้ายเอื้อยก็นอนหลับบัดทีนี้นอนหลับอยู่เทิงข้างจานข้าวยายนี่ล่ะร้อนหลายพี่น้องเอ้ยเอาผ้าชุบเอาผ้าชุบคือโตนหลายหลายเอาผ้าร้อนผ้าเย็นๆชุบน้ำเมื่อเพิ่นว่าบ่ทันมีเงินซื้อแอร์เด้แม่ว่าซั้นเอาผ้าแล้วชุบน้ำให้พากันเล่นน้ำกะละมังหนึ่งแล้วอะค่ะอ่างสาปลาอ่างปลายายก็ยายเพิ่นก็เก็บออกยายเพิ่นก็ได้โอ้ยเนาะว่าแม่นหลานบ่เล่นแล้วว่าซั้นสิเปิดเทอมจั่งใดอีกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ว่าซั้นดอกอือบ่ทันได้ไปซื้อหนังสืออยู่เก็บสระน้ำนี่จากกันเหรอเอ้าสู้ไปพี่น้องร้อนแดดก็ร้อนไลฟ์สดก็ยากเอาถ่ายคลิปนี่ล่ะมันไลฟ์ยากแล้วก็ถ่ายคลิปเอาเนาะนะคะอิหยังก็บ่ทันได้เป็นการเป็นงานดอกพี่น้องนะคะลงคลิปไว้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวเวลาเพิ่นเลิกงานเลิกหยังมาเพิ่นสิเฮ็ดให้เนาะให้ให้นายช่างเพิ่นเฮ็ดให้นะคะให้นายช่างเพิ่นเฮ็ดให้อืมเปิดสั่งถ้าได้อยู่ล่ะมันหอมเฮ็ดบ่เป็นนั่งกินข้าวไปเว้าไปเนาะมันก็สิมีข้าวอยู่ในปากในคำเนี่ยเนาะแล้วก็สิจ้ำปลาแดกให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะนี่แบะๆอยู่นี่ล่ะพี่น้องจะแม่นแซ่บหลายเด้อกับข้าวเหนียวนี่อือข้าวเหนียวก็บ่เอามาพอติ๊บดอกบ่แม่นหยังดอกเอามาติ๊บหนึ่งก็กินเบิดติ๊บหนึ่งจกเอาปั้นเดียวพอ อืมแซ่บแรงเลย เลยมากินข้าวมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ซี้นหลอด นั่นก็ปิ้งไก่ อืมแซ่บแซ่บเข้ากันเด้อพี่น้องกับตำบักถั่ว ร้อนแดดแรง น้ำแข็งใสก็กินไปแล้ว คุมื้อ อืม น้ำ โอ๊ย น้ำขวดน้ำหวานน้ำหยังก็กินไปแล้ว ลิโตน จบเจือนอนได้ น้องกลับบ้านแล้วนอนได้ ลิโตนบ่อยากให้ร้อนหลาย เอาผ้าชุบน้ำแปะตัวให้เลยนอน เออ อืม กินน้ำก็ว่ามันกินน้ำร้อนวืดวืดบ่ได้ไปเอาตู้เย็นมา เพราะเขาออกมาหลายใดเด้พี่น้อง บ่แม่นสิ อั่น สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบสี่องศาเดะมื้อวานนี้เบิ่ง มื้อนี้ก็พู้นล่ะ ปาไปหม้องเก่าพู้นล่ะพี่น้อง สี่สิบสี่ สี่สิบห้าเข้าไปแล้วล่ะคิดว่าสี่สิบสี่บ่อยู่ นั่งอยู่ในบ้านนี่ชนิดที่ว่าแดดนี่วาบวาบวาบเข้ามาใส่แขนเลย โทรศัพท์น่ะบ่พี่น้อง อือ วางวางไว้ เออจักหน่อยก็ไปเอาน้ำแข็งมารองอีกน้ำแข็งแล้วเย็นนำบ่ทัน น้ำแข็งก้อน ใส่เจล ใส่เจลแล้วพี่น้อง ปั้นข้าวเหนียว จ้ำ มือบ่คา มือบ่คาจับกล้องเนาะ คันสิฉีกปลาร้าให้พี่น้องเบิ่งซะเลยล่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็สิเป็นการบ่สุภาพเนาะ แต่ว่าจะจ้ำให้กินนี่แหละ กินให้เบิ่งนี่ล่ะแซ่บแซ่บ ลางคนเห็นก็สิอยากนำเดะเนาะ <laughs> เอาขอบคุณมากมายเด้อนะคะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะ อืม อืมแซ่บคักแซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่ แตงไทยนี่บ่ต้องใส่น้ำตาลเลยเด้พี่น้อง